เอา สวัสดี บ่อยู่บ่อนสูงพี่น้อง บ่ฮู้ว่ายอดทุเรียนพ่อใหญ่หล้าเป็นหยัง ยอดเหี่ยว ใบเหี่ยวยอดเหี่ยวอยู่นี่ จะได้ขึ้นมาตรวจสอบเบิ่งพี่น้อง ขึ้นมาตรวจสอบเบิ่ง มันเป็นหยังเพราะหยัง ใบเหี่ยวใบแห้งเลย ส่วนทางนี้บ่เป็นหยังพี่น้อง ส่วนทางนี้ปกติ แต่ส่วนยอดนี่พี่น้อง ส่วนยอดนี่บ่รู้ว่าเป็นอีหยัง เฮาก็สิได้ทำการตัดลงไปพิสูจน์เนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดลงไปพิสูจน์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แป๊บนึง เอา ได้แล้ว เอาลงไปพิสูจน์ก่อน มันเกิดจากหยัง อึบ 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 โอ้ เฮ็ดให้ผู้เฒ่าปีนต้นไม้แต่เช้าแท้เนาะ บัดนี้เนาะ แม่นหยังเนาะ เป็นหยังเนาะ แม่นหยังเนาะ อึบ โอ้ย เห็นแล้วพี่น้อง ตัวการหั่น เห็นแล้ว เห็นแล้ว ตัวการเห็นแล้ว โอ้ ปัญหาใหญ่เลยเด้นี่ คันปะไว้นี่พี่น้อง คันเฮาปะไว้นี่ปัญหาใหญ่เลยนี่ ส่วนนี้ตายแห้งแล้วมันก็สิเจาะ เจาะลงตามลำต้นเรื่อยๆ เลยพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เฮาสิมาตัดเบิ่งว่ามันเป็นอีหยัง อีหยังคือโตกัดโตเจาะนี่พี่น้อง ยอดทุเรียนพ่อใหญ่เหี่ยวแห้ง เดี๋ยวผมสิตัดตรวจเบิ่งก่อนเด้อ หาแนวตัดก่อน เอา แนวตัดเหี่ยไปไสบัดนี้ จึ๊บ จึ๊บ อยู่ส่วนใดเนาะบัดนี้ โอ้ มันสิเจาะลงในลำต้นเลยเด้นี่พี่น้อง ถ้าเฮาบ่เอาออกนี่ เฮาต้องซอกหาเด้พี่น้องเอ้ย เฮาต้องซอกหาเด้ เป็นแนวนี้ เดี๋ยวมันอยู่ไสละตัวการมัน จึ๊บ มีบ่ บ่เห็น หัว บ่แม่นมันลงต้นแล้วบ่บาดที่นี่ เบิ่ง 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 เบิ่งส่วนทางลุ่มก่อน โอ้ ยังพี่น้อง ยัง ยัง ส่วนทางลุ่มยังอยู่ ยังอยู่ โอ้ จังไดเนาะบัดนี้เนาะ จังไดเนาะบัดนี้เนาะ มันสิอยู่ไสเนาะ มันสิอยู่ไสเนาะ โตมันเนาะ หาโตมันก่อนเด้อ จึ๊บ จึ๊บ เห็นบ่ โตมันบ่ ยังบ่เห็น อ้าว อยู่ไสละบาดนี่ บ่แม่นมันลงกกละบ่บาดนี่ ไสล่ะ โอ้ มันมีหลายโตพี่น้อง มันสุดช่วงของมันแล้วโตนี้ฮะ มันมีหลายโต มันมีหลายโต นี่โตนี้อีกต่างหากนี่ มีหลายโตพี่น้อง อึ๊บ อึ๊บ โอ้ มันน่าสิอยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ จั่งใดก็ต้องอยู่นี่แน่ๆ แล้วซอกหาโตมันเบิ่งดู ค้นหาโตมันเบิ่งดู จึ๊บ จึ๊บ อ้าว บ่เห็นเฮ้ย อ้าว ปัญหาเลยเด้อบาดนี้ เกิดปัญหาเด้อบาดนี้ สิได้ค้นหาอย่างใหญ่หลวงแล้วบาดนี้ ชึบ นี่ บ่เห็นพี่น้องเอ้ย ลี้อยู่ไสบาดนี้ โอ้ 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 ลี้อยู่ไสล่ะพี่น้อ